วันนี้อาจารย์มีเทคนิคง่ายๆ ในการพูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติในช่วงสงกรานต์มาฝากกันครับ เทคนิคที่ หนึ่ง ก็คือเราอาจจะต้องชมเขาก่อน การชมตรงนี้เราสามารถที่จะชมเขาได้หลากหลายรูปแบบ และชมเขาได้ในหลายกรณีนะครับ เช่น เราสามารถพูดว่า I like your outfits. I like your outfits. ฉันชอบชุดของคุณจังนะครับ หรือเราอาจจะชมเขาก็ได้ว่า I like your water gun. I like your water gun. ฉันชอบปืนฉีดน้ำของคุณจังนะครับ เทคนิคที่สองนะครับ เมื่อเราเห็นชาวต่างชาติเดินเหงาๆอยู่ริมถนน เราลองชวนเขามาเล่นน้ำกับเรานะครับ ประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ เช่น Do you want to join a water fight with me? Do you want to join a water fight with me? เรามาเล่นฉีดน้ำด้วยกันไหม เรามาเล่นฉีดน้ำด้วยกันไหม หรือบางทีเราเห็นชาวต่างชาติที่น้ำหมดปืนแล้วนะครับ เขาอาจจะกำลังมองหาว่าจะเติมน้ำที่ไหน เราอาจพูดประโยคว่า Do you want some water refill? Do you want some water refill? คุณอยากจะเติมน้ำในปืนฉีดน้ำคุณไหมล่ะ เทคนิคที่ สาม นะครับ บางครั้งเราอาจจะเห็นชาวต่างชาติเดินตัวแห้งอยู่ เราอาจจะลองนะครับ ขออนุญาตเขาที่จะสาดน้ำเขานะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Would you mind if I splash water on you? Would you mind if I splash water on you? จะถือสาไหม ถ้าฉันอยากจะขอสาดน้ำคุณสักหน่อยครับ ด้วย สาม เทคนิคง่ายๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่เราจะเชิญชวนชาวต่างชาติให้มาร่วมสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรานะครับ และเมื่อเราจากกับเขานะครับ เราอาจจะจบด้วยการอวยพรให้เขามีความสุขในช่วงเทศกาล ด้วยการพูดประโยคง่ายๆว่า I hope you enjoy Songkran Festival. Happy Thai New Year. I hope you enjoy Songkran Festival. Happy Thai New Year. ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ